เวลาต้องการที่จะโชว์โปรไฟล์ของเราครับด้วยวิธีแบบนี้ เป็นวิธีการในการทำ Wipe Effect นะครับ ซึ่งจะโชว์โปรไฟล์ของเราว่าก่อนและหลังในการ grading สีด้วย Davinci Resolve มีวิธีการยังไงบ้าง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับพูดเรื่องเรื่อง Shutterok นะวันนี้ผมเองก็จะนำตัวการทำ before after เพื่อจะโชว์โปรไฟล์ Color Grading Davinci Resolve นะครับ ที่เรียกว่า Wipe Effect กันนะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ และเพื่อนๆที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับผมจะเป็นการทำ After Effects นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ เกลี่ยสีเรียบร้อยนะครับ ซึ่งการเกลี่ยสีเนี่ยแค่ใช้ 2 โหนดนะเพื่อสาธิตให้กับเพื่อนๆดูนะฮะ เราจะต้องไป โหมดคำว่า edit นะครับในข้างล่าง edit ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ และเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คลิปที่ผมโชว์ไปสักครู่เนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ผมกรอไปเร็วๆวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้คลิปอื่นในการสาธิต ในวันนี้แล้วกันนะครับอย่างเช่นการ ทำตัวนี้นะเป็นตัวคลิปแรกเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าตัว งานเราเนี่ยประมาณไหนนะครับที่จะโชว์ color grading นะครับ แต่ละคลิปของเราต้องมาทำตัว color grading โดยสีโหมดสีให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นโหมด edit นะฮะ ผมลากนะครับ เป็น กดค้างด้วยปุ่ม alternate นะครับ option นะครับ หรือว่าเป็นใน PC เนี่ยก็ใช้เป็น alternate นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น iMac พวกนี้มันจะต้องเป็น option นะครับ ลากขึ้นไปนะครับ กดค้างคลิกลากขึ้นไปประมาณนี้แล้วปล่อยนะครับ ก็จะได้คลิปออกมา 1 คลิปประมาณนี้ แต่คลิปเนี้ยผมไม่ต้องการนะครับ กดเลือกค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นผมไปที่คำว่า สี และผมก็ไปแต่ละโหนดของมัน กดคำว่า reset นะครับ คลิกขวากด reset node grade นะครับ ตรงนี้ทั้ง 2 โหนดเลยนะครับ สีมันก็จะออกตุ่นๆนี้ เพราะว่าการใช้ของ Blackmagic เนี่ย มันจะเป็นการเก็บด้วยไฟล์ RAW นะครับ ถึงการไฟล์ RAW เนี่ยมันจะทำให้ Dynamic Range ของค่าสีที่เรารับมาเนี่ย มันสีเป็นค่าที่ค่อนข้างเก็บมาค่อนข้างจะ เยอะมากๆนะครับ จากนั้นต้องทำยังไงต่อครับ เรามา ตรงข้างๆเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์อยู่ มันจะมีคำว่าวิดีโอ เอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ Image นะครับ เรามาดูตรงบริเวณนี้ครับ ก็จะมีคำว่า crop นะฮะ ให้คลิกเข้าไปนะครับ เป็นคล้ายๆว่าเปิดสวิตช์คำว่า crop ขึ้นมาครับ ง่ายๆครับ เราเช็คตัวไทม์ไลน์ของเราว่าเราต้องการโชว์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวสีที่เรายังไม่ grading แต่ข้างล่างเนี่ยคือ grading เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ เอาประมาณกลางคลิปแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะไปที่คำว่า crop left and right แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนจะต้องการซ้ายหรือขวา แต่ผมเนี่ย crop เป็นด้านซ้ายไปแล้วกันนะฮะ ไปติ๊กตรงที่เป็น ตัว marking ไว้นะครับว่า marking timeline ของเรานะผมนะครับประมาณกลางกลางคลิป แล้ว ให้เราลากตรงคำว่า crop เนี่ยเห็นไหมฮะด้านซ้ายมันก็จะไปละบับ เราอยากมาแล้ว ก็ มันก็จะได้ไทม์ไลน์ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะครับได้ออกมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเพิ่ม ตัวเขาเรียกว่าคำบรรยายขึ้นไป เดี๋ยวผมเพิ่มง่ายๆ คือไปที่คำว่า Effect Library นะครับ ซึ่ง Effect Library มันจะมี Title นะครับ ของ DaVinci Resolve เวอร์ชัน17 เนี่ยมันจะเพิ่ม ตัวฟังก์ชันอะไรมาเยอะแยะมากเลยนะครับ นี่มันจะมีตัว Title อะไรต่างๆนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นคำว่า before นะครับ เราได้คำว่า before ปั๊บประมาณนี้ before นะครับ เราจะลากขึ้นไปหน่อยก็ได้นะครับbefore แล้วก็ มาถึงนี้ปุ๊บ เราอาจจะ โยนไทม์ไลน์ไปอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็เขียนว่า after นะครับ after เราก็ได้ออกมาแล้ว นะครับ ลอง play ดูนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น before แล้วก็ จะได้สีออกมาตรงนี้ after นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ จากนั้นนะครับเราก็เหลือแค่ ไปที่ ตรง โลโก้ที่เป็น คล้ายๆไอคอนจรวดนะครับ ที่คำว่า delivery นะครับ delivery แล้วก็สร้างขอบเขตให้กับมันนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก่อนคลิปก่อนหน้านี้ผมก็สอนไปแล้ว ก็คือ render ออกมาแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะได้คลิปประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจที่อยากจะทำ before และ after ด้วย wide transition แบบนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะวางคลิปแบบนี้ลงไปในโซเชียลมีเดียเพื่อโชว์ performance ของเราว่าเอ้ยเราเกลี่ยสิ่งสีได้พัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับขอบคุณนะในการตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ให้กับ Shutterok ในวันนี้ผมหินไมตรีจาก Shutterok.com ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ